อัปเดตความรักนิดนึง
Yes
อัปเดตความรักนิดนึงเน
ค่ะช่วงนี้สดใสเหมือน
แน่
าะ
เดิม
นอนค่ะ
เออ
ทะเลที่ว่าเค็มก็หวานไปเลยสำหรับคู่เรา
แน่นอนค่ะทุกอย่างเมียชอบหวานค่ะ
เออ
เออ
แต่ก็ชอบเค็มเหมือนกันค่ะ
<laughs> คลิปนี้มีเซ็กซี่ด้วยนิดนึงชุดแบบว่าย
แต่ว่า นิดนึง
น้ำเออ อวดความแซ่บนิดนึง
มันคือแบบธรรมชาติอ่ะ มันก็ต้องแบบแซ่บนิดนึง
เออ เออ
เค็มนิดนึง หวานนิดนึง มีหลายรสค่ะ
เออพี่สิงห์ห่วงไหมครับแบบว่าใส่
ค่ะ
เออ
ชุดแล้วต้องโพสต์ลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบนิดนึงไหม
เออ เขาก็อาจจะแค่แบบเฮ้ยแบบจะลงแซ่บไปไหนถ้าเราแบบ
เอ
เออแซว
เนี้ยแต่ว่า
อ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ห่วงหรอกค่ะ
อ่า
ไม่ได้ห้ามไม่
เราแค่
เขา
ต้องเช็คไม่ต้อง
ไม่ได้ห้ามใช่ค่ะเรา
ถึงขั้นต้องเอาให้ดูก่อนไหมครับว่ารูปนี้สแกนนี้
สแกนก่อนนะ
ถ้าให้ดูก็จะช่วยเลือกค่ะ
อ่
อ่า
ว่ารูปไหนดีอัน
า
อ่า
ไหนแซ่บสุด
อ่าแล้วพี่สิงห์
เออ
เออเลือกที่แซ่บสุดเลยค่ะ
มีไหมคะบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยพี่สิงห์มีไหม
ของเขาเหรอคะเขาใส่บิกินี่เหรอยังไม่มีค่ะ
เออ เออ <laughs> รออยู่
แต่ว่าคิดว่าถ้าพี่สิงห์แต่ง drag น่าจะแบบหน้าเขาหวานอ่ะน่าจะสวย
เออ
เออเออเรา
มาก
เออ
เออ
กลัวว่าจะสวยกว่ามาริยาก็ไม่เอาดีกว่า
เราจะไปหยอดไหมเราไปหยอดไปชวนเขาไหมเราไปลองชวนไหม
อยากชวนเออน่าสนใจนะ
เออทำคอนสักหนึ่ง
เออ
เออทำคอนเทนต์ใช่เพราะตอนนี้มาริยาอยากขอฝากอะไรด้วยค่ะ
คอนเทนต์เออ
เพราะว่าเพิ่งเปิด
เออ
YouTube Channel ของมาริยามาริยาลินค่ะ
เออ
ก็จะมีคอนเทนต์อัปโหลดเรื่อยๆค่ะก็แบบไปตาม
เออ
journey กับมาริยาแหละ
จากเกี่ยวกับรักโลก
อาจจะเห็นพี่สิงห์ drag ก็ได้ เดี๋ยวต้องรอดู
เออ แต่เกี่ยวกับรักโลกอะไรอย่างงี้ด้วยคะหรือว่า
มีด้วยค่ะแน่นอนก็เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของมาริยาแหละ ก็ต้องมีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาอยู่ในนั้นแน่นอน
เออ ทำด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำด้วยกันอันนี้มาริยาทำของมาริยาเองเลยใช่ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีมาแจมหรือว่า
อาจจะมีแจมแน่นอนใช่
ตื่นเต้นไหมเราเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยรู้ว่าแบบงานหนักขนาดไหนการที่เราแค่คุยกับกล้องก็ยากแล้วค่ะการที่เราต้องมาไปแต่ละที่เราก็ต้องคิดถึงมุมว่าคนดูจะอยากดูอะไรคิดอะไรแบบเออมันเป็นอีกมิติหนึ่งละค่ะซึ่งน่าสนใจแล้วก็ตอนนี้
ค่ะ อืม
enjoy กับมันมาก
เออก็ฝาก subscribe กัน
อะไร
อะไรนะคะ
subscribe กัน
Subscribe
อ๋อใช่ฝาก subscribe ด้วยนะคะ
subscribe
subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ
เออ เออ
เออ
ถามถึง
ตื่นเต้นช่วย show support ด้วยค่ะ
ถามพูดถึงพี่สิงห์หลายคนก็แซวว่าเออพี่สิงห์เขาก็แอบอยากมีน้องเออ
ค่ะ
โมเมนต์เขาเคยบอกว่าเขาอยากมี
มีลูก แต่ง
เขาโตแล้ว
น้อ
อ๋อใช
น้องอะไรอย่างเงี้
ง
่
ยเขามาเปรยกับเรายังไงบ้างเรื่องนี้
ค่ะ เออคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะ
เออ
เออ
คือเหมือนเรียนเหมือนกันเราก็ตอนนี้อายุ30แล้ว
อืม
มันก็มีบางช่วงที่เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราก็อยากมีลูกเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าพอเรามาดูสถานการณ์โลกสถานการณ์สังคมบ้างเราก็แบบคิดหนักเหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่ทำให้เราคิดหนักสุดก็คือเรายังไม่ถึงจุดนั้นในชีวิตของเรา
เออ
เมียก็ยังแบบพยายามสร้างตัวเองอยู่พยายามหาทางของตัวเองว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ทำไมเราสามารถช่วยสังคมได้ยังไงบ้าง
อ่า
ก็คิดว่าต้องโฟกัสถึงเรื่องนี้ก่อนนะ เรื่องของครอบครัวของมาริยาในอนาคตก็เป็นเรื่องในอนาคตค่ะ
แต่เขาก็ยังบอกว่าให้เวลาเราอีกประมาณ 2-3 ปีีอะไรอย่าง
ป
<laughs>
เงี้ย
ก็คุยคุยกันเรื่อยๆค่ะเราก็ต้องปรับจูนกัน
อืมเวลา
อืม
อืม
คุยกันเรื่องพวกนี้ซีเรียสไหมหรือว่าเออเป็นคุยขำๆมากกว่าว่า
โอ้ยคิดว่าคุยเรื่องนี้ก็มีทั้ง serious คุยมีทั้งขำเหมือนกันค่ะมันก็เป็นเกี่ยวกับความฝันน่ะครอบครัวของเราอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องคุยกันอยู่แล้วแหละ
เออ
บางทีก็ serious แน่นอน
เพราะว่าพี่สิงห์เขาจะเป็นคนไม่ค่อยทันเราเขาถ้าออกมาพูดว่าเวลาเรายิงอะไรไปเขาจะไม่ค่อยทันเรา
บางทีก็ขำแหละ เราเขาทันค่ะ
เออ
ทันแน่นอนอืม
เออ
กังวลไหมคะว่าแบบพอ อาจจะยังจุดหมายไม่ตรงกันอาจจะเป็นจุดแบบขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ คิดว่าในทุก relationship แหละ มันจะถึงจุดหนึ่งที่เราต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยเราไปต่อด้วยกันไหม
อ่า
เรายังแบบมีเป้าหมายเหมือนกันหรือเปล่า แต่ของพี่สิงห์กับมารีญาเราก็ยังคุยกันเรื่อยๆค่ะ open communication อืม นอกจากเป็นแฟนเราก็เป็นเพื่อนที่ดีค่ะ
เออ
ยังไงก็ตามอะไรที่เกิดขึ้นในอนาคต ก็ไม่เป็นไรเรามี connection นี้ที่เราแบบ เรา grateful มากสำหรับ connection อันนี้อะค่ะ relationship
แต่งก่อนไหม แต่งก่อนไหมล่ะต้องแต่งก่อน
ขอก่อนขอก่อน
ต้องแต่งก่อน
เออยังค่ะ
<laughs> ตรงๆเลยเหรอ
รอรอ
เออ
เออ
ก่อนค่ะใช่อะคือมันมีหลายเรื่องจริงๆในชีวิตที่เราต้องดูอะค่ะ
เออ อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องในอนาคตจริงๆใช่
อืมแต่ว่ามาริยาก็ยังไม่พร้อมเกี่ยวกับเรื่องสร้างครอบครัวอะไร
ใช่ค่ะยังไม่พร้อม
พี่สิงห์เขาดูแบบว่าเร้าหรือว่ารบเร้าหรือว่าแบบอินกับเรื่องพวกนี้มากอ้อนขนาด
อ้อนอ้อนไหมอ้อนไหมเออ
นี่พี่ได้ข่าวมาจากไหนเนี่ยรู้ได้ยังไงเหรอ
เออ ถามพี่สิงห์ไงถามพี่สิงห์มาไง
<laughs> เขาคิดว่าเพราะว่าพวกพี่สิงห์ก็เหมือนถึงอายุที่เขาแบบพร้อมที่จะ settle down ด้วยเนาะ
<laughs>
เออ
ก็ make sense อะแต่เราก็คุยกันเรื่อยๆเขาก็รู้ว่าตอนเขาอายุ30เขาเป็นยังไงโ
เออ
จ้ะ
เออ
หยตอนนั้นเขาลุยแหลกมากเลยเขาก็เข้าใจเราแหละว่าเราก็ต้องมี
เออ
moment ที่เราก็ต้องลุยเหมือนกัน
อ่าแต่
อืม
มาริยามีเวลาให้กับพี่สิงห์เหมือนกันไหมคะว่าแบบต้องประมาณเท่าไหร่เราถึงจะ say yes นะอะไร
<laughs> เรายังไม่ได้ให้แบบ time frame ค่ะไม่ได้มีเป้าหมายว่าแบบเราต้องแบบ จุดนี้จุดนี้เราต้องเราไปเรื่อยๆค่ะดูสถานการณ์
หรือว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าความสัมพันธ์อะโอเคแต่ว่ารอเวลาที่มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย รอเวลาค่ะใช่ค่ะก็คิดว่าแบบทุก relationship แหละมันก็จะมีขึ้นลงขึ้นลงเราก็มีปัญหาของเราเราก็มีแบบ happy moment ของเราเราสิ่งที่สำคัญเราแค่ต้องคุยกันกับทุกเรื่อง open แล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ไปต่อได้
จ้ะนอกจากงานสิ่งแวดล้อมอะไรรูปความรักต่างๆงานแสดงเริ่มมีเข้ามาหรือยังครับปีนี้เพิ่งจบ
เออมีเข้ามาเรื่อ
มาริยา
F4 ไป
ย
เพิ่งจบ F4 ไปค่ะใช่ค่ะแล้วตอนนี้มาริยากำลังโฟกัสกับ Channel YouTube ของมาริยาอยู่แล้วก็เรื่อง2องศาค่ะก็เป็นพิธีกรที่นั่นที่
ๆเออ
ALTV
อ่า
ซึ่งอันนั้นก็เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลย
มาอยากก็ขอลุยเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อนเต็มที่ปีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสิ่งแวดล้อมต้องมาเรื่อยๆแหละค่ะ
ได้ครับ เราเรื่องงานก็เดี๋ยวว่ากัน
<laughs> ค่ะ
ขอถามเรื่องนางงามหน่อยได้ไหมคะ ในฐานะที่เราเป็นนางงามรุ่นพี่อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ
คือมีข่าวที่ว่า มีนักการเมือง อดีตนักการเมือง
อืม
ได้ทำการ
บอกว่าการใส่ชุดว่าย
อืม
ร้องต่อศูนย์วัฒนธรรมอะค่ะ
น้ำอืม
เกี่ยวกับชุดว่ายน้ำ
อ๋อ ค่ะ
คุณคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
มันไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คิดว่าเขาก็สามารถมีความคิดของเขาแหละว่ามันไม่เหมาะสม
อืม
แต่สำหรับมาริยาเองอะตอนเราดูการประกวดแบบนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ลบหลู่วัฒนธรรมของเรา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการที่เราฉลองและ celebrate ความแตกต่างกันความเป็นของคนคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าเราเขาไม่ได้ทำอะไรที่ลบหลู่ชีวิตของเราทำให้คนอื่นเดือดร้อนมาริยาก็ไม่เห็นว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ควรเป็นปัญหาค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเราก็ต้องถามทุกๆคนเหมือนกันถ้าหลายคนรู้สึกว่ามัน สิ่งนี้มันไม่ค่อยดีต่อวัฒนธรรมอ่ะเราก็ต้องมาดูกันใหม่
อืม
ไม่ปิดบังความคิดเห็นของใคร
รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนนักการเมืองเขาอยากจะ สร้างกระแสหรือว่ามี point อะไรที่อยากจะจุดประกายขึ้นมาพูดในสังคมอะไรหรือเปล่าไหม
<sighs> Who knows
<laughs>
<laughs> ต้องไปถามเขา
เออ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 แต่ว่าส่วน
ค่ะ
แล้ว
ตัว
แล้วอยากฝากอะไรถึงอะกำลังจะมีการประกวด MU ในดวงใจแล้วคนอยากแบบเป็นเราเยอะมากอย่าง
อืมเฮ้ย
cover
ตื่นเต้น
เงี้ยค่ะ
cover
ใช่แล้วเราคิดยังไงบ้างคะว่าแบบ
มากตื่นเต้นมาก
ตอนนี้มีคนเปิดตัวแล้วด้วยนะว่าจะ
เออ
ๆเปิดตัวแล้วใช่ไหมคะ
เป็นมาริยา
เออ
ไม่ใช่เธอ
เราจะรอดูนะคะ แล้วเราจะแบบ critique ทุกอย่างทุกสิ่งว่าแบบ คือมันยังไม่รู้ว่าจุดของเขาคืออะไรว่า ต้องประกวดเหมือนเราหรือว่าเหมือนใครใช่ไหม
ใช่ใช่ต้อง cover เป็นเรา
ต้อง cover เป็นเราแล้วเขาจะชนะยังไงอ่ะ
เขาจะแบบว่าจุดที่ไม่รู้อาจจะมีก็อาจจะปกติเพียงแต่ว่ามาในลุคของใครเออ
มาลุคของเราโอ้ยมันตื่นเต้น cover
cover ครับการ cover แบบ
คิดว่าการ cover เป็นอะไรที่ชื่นใจมากตั้งแต่ช่วงประกวดอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครแบบใส่ชุดคล้ายๆเราหรือทำอะไรคล้ายๆเรารู้สึกแบบว้าวแบบแปลว่าเรา
ค่ะ
inspire คนนั้นอะมันเป็นสิ่งที่น่ารักมาก แล้วถ้าเห็นคนอื่นแบบแต่งตัวเป็นmy
มี
sisters ของ MU น้ำตาลแนท
อืม อะไรอย่างเงี้ยอ่า
นิ้งใครก็ตามค่ะก็รู้สึกดีใจเหมือนกันอะ
ค่ะ รู้สึกว่าอยากให้เขาใส่ชุดไหนของหนูมากที่สุดที่จะเป็นประทับใจที่สุดเลยเผื่อเขาจะแบบ inspire ขึ้นมา
ไกด์ไกด์หน่อย
เอาจริงๆนะคะ อยากให้เขาใส่ชุดที่เขารู้สึกมั่นใจมากสุด
อ่า
เออให้เขาสามารถแสดงออกให้เต็มที่อ่ะนั่นแหละทำให้ถ้าเราเห็นว่าเขาสนุกกับมันสดชื่นกับมันดีใจกับมัน เราก็จะสดชื่นและดีใจเหมือนกัน
ค่ะ แล้วตอนนี้แม่ปุ้ยได้มีการทาบทามให้มาริยาไปเป็นกรรมการในแต่ละรอบหรือยัง
ใช่ <gasps> ยังเลยค่ะยังเลยยังไม่มีทาบทาม
ปีนี้ยังไงบ้าง
เออแต่ก็
อยากให้มาริยาฝากถึงน้องๆที่กำลังจะ cover มาริยาในการแข่งขันในเดือนหน้าหน่อย
ค่ะ ค่ะพูดใครนะคะที่จะcover เป็นมาเรียนะคะ ขอให้สนุกสุดๆกับมันเลยนะคะ เอิ่มสำหรับมาเรียเองตอนช่วงประกวดก็รู้สึกเรามีหลายมุมที่อายๆอยู่ยังไม่ได้รู้สึก 100%กับตัวเองอ่ะ
อ่า
ก็เลยหวังว่าอยากเห็นสิ่งนั้นแหละ
ฝากคำ
ไม่ได้เหมือนเรา 100%แต่เป็นตัวของคุณ
ค่ะ
เอาให้สนุกเอาให้shine ออกมา แล้วก็มาเรียจะรอดู
ได้